วันนี้อยู่ที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่สมุทรสงครามนะครับ วัดใหญ่นะครับดู น้องๆร้องเพลงครับ สวยๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ ไปขึ้นสะพานแขวนครับ วันนี้มามืดหน่อย พี่นาโทรตามเมื่อกี้ถึงตลาดบางแก้วแล้วจะเข้ากรุงเทพแล้ว อ่ะไปดู ในฝั่งซ้ายก็จะเป็น องค์เป็นองค์เลยนะครับก็คือยังกำลังก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวขึ้นสะพานแขวนแม่น้ำแม่กลองนะครับ ตรงนี้จะเป็นสามแยกสามมุมนะครับ ตอนนี้เปิดไฟพอดี สว่างสว่าง ขึ้นข้างบน พาขึ้นข้างบนนะครับ โอ้โหมุมนี้สวยนะครับ เป็นกองใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ไปขึ้นข้างบนด้วยนะครับ ก็จะมีคนอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมครับเป็นคนนะครับขึ้นไปถ่ายรูปไปชมวิวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทางโค้งน้ำนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นแยกทางแยกน้ำนะครับ ตัวที่เราขึ้นมาเมื่อกี้น้องๆก็ร้องเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ไฟกำลังจะเปิด นะครับบรรยากาศ นี่ก็จะเป็น <coughs> แม่กลองนะครับ ยาว มืดแล้วครับ มาค่ำไปหน่อย ทีมงานโทรตาม นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้น สะพานแขวนนะครับตอนนี้เราอยู่บนสะพานแขวนนะครับ บนสะพานแขวน แม่กลองครับไป แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับสมุทรสงคราม ตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ จะพาเดินไปดูรอบๆเฉยๆนะครับมีน้องๆเยอะแยะเลย นะครับก็มาค่ำไปหน่อย นะครับ เริ่มสวยงามนะครับ นี่ข้างบนข้างล่างนะครับ โอ้สูง หลายชั้นครับ
มานี่เราตกน้ำ
ป้ายขึ้นสะพานแขวน ตรงนี้ตรงสะพานแขวนตรง แม่น้ำเลยนะครับตรงแม่น้ำเลย นะครับเห็นไหมครับ ตรงแม่น้ำลมเย็นมาก นะครับ อุ้ยเดินไปขยมไปเขย่าไปเสียว แม่น้ำแม่กลองสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับ มีโยกมีเยกนะครับ <laughs> เนาะ มีการวิ่งกันมีโยกนะครับอ้าวไปมาค่ำแล้วก็ดูค่ำกันนะครับ ไปนี่แชะหน่อย
เข้าแล้วค่ะ
อุ้ยเดินไปโยกไปครับ นึกว่า แผ่นดินไหว อันนี้นะครับเป็นทางแยกน้ำเนี่ยนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ ตรงที่มีไฟนะครับจะเป็นตลาดนัด ชุมชนเขานะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เนี่ยครับ ก็โอ้ยเป็นสะพานแขวนสวยงามอะครับ โอ้มีแอบเสียวแอบสั่นนะครับขาสั่นเหมือน มันก็จะมืดแล้วนะครับ แต่ ตาเปล่านะมองเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ จะเป็นสะพานแขวน ตรงนั้นก็จะลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับดีกว่า เรามาเลยครึ่งสะพานกลางสะพานพอดี จะย้อนกลับนะครับโอ้มุมนี้สวยงามนะครับแม่กลอง โยกเยกเลยนะครับ ตอนนี้ เหมือนแผ่นดินไหวอ่ะ ได้บรรยากาศมาค่ำเกินไปพี่นาโทรมาโอ้โห เมื่อกี้ ออกพระราม2ไปตลาดเดินตลาดบางแก้วแล้วกลับมาใหม่อ่ะ เดี๋ยวก็จะไป meeting รถเก่าอยู่ข้างล่างนะครับยังตามหาไม่เจอ กี้โทรไปติดต่อไม่ได้ นะครับ ข้างบนก็คงจะไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะมืดแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะมาพามาขึ้นนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่าที่ ทุกวันอาทิตย์ที่นี่นะครับ วันอาทิตย์แรกของเดือนเขาจะจัดงาน meeting รถเก่านะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ครับ ไปหน่อยนะครับ นี่ครับข้างบนสวยงามนะครับแล้วสูงแล้วลมเย็นเย็นครับ สวยงามครับสวยงาม แม่น้ำลมเย็นเย็น โอเคนะครับ อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่สมุทรสงครามครับ นะครับสวยๆงามๆก็จะมีเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนริมแม่น้ำไปนะครับ ไปในบริเวณวัดใหญ่ นะครับ มาเที่ยวกันนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ สมุทรสงครามนะครับ วัดใหญ่นะครับ มาง่ายๆ ริมแม่น้ำแม่กลองเลยนะครับ อ่ะ จบกันแค่นี้นะครับ